รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Freshment
หลายบ้านเนี่ยจะนิยมมีปลากระป๋องติดบ้านไว้เพราะทำเมนูง่ายๆช่วงนี้เราเห็นคนฮิตแบบทำไข่นุ่มปลากระป๋องทำนั่นทำนี่ปลากระป๋อง
ครับ แล้วเราจะไปทำตามเขาเหรอ
ไม่เราจะเอามาทำลาซานญ่า
เฮ้ย
ปกติลาซานญ่าเนี่ยจะเป็นแป้งพาสต้า
ครับ
แล้วก็ layer ด้วยซอสชีสซอสชีสอย่างเงี้ยสลับกันไปเรื่อยๆโปรตีนก็อาจจะเป็นผักขมกับไก่อาจจะเป็นแบบเนื้ออาจจะเป็นแบบเบคอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยแต่ว่าวันนี้สูตรของเราจะแบบง่ายที่สุด
ง่ายๆเลย
ไม่ต้องต้มเส้นก่อนด้วย
เฮ้ยโอ้โหตื่นเต้นน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับเท็ดดี้และนานานะครับในรายการ Food fighto ศึกครัวเดียวกันนะครับทางช่อง Workpoint TV หมายเลข 23 ครับทุกวันพุธเวลาบ่าย 3 โมงแบบนี้แหละครับ
Food fighto เป็นรายการสานสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะผ่านการทำอาหารร่วมกันเล็กๆน้อยๆ
โดยที่ไม่หวังผลแพ้ชนะใดๆทั้งสิ้น
เมื่อก่อนเราแข่งกันแต่ว่าตอนนี้เราไม่แข่งแล้วแต่เรามีเกมแทนดีกว่า
ครับ เป็นกิมมิคเล็กๆนะฮะ
ใช่เป็นกิมมิคเล็กๆคือเราเล่นเกมกันใครก็ตามที่แพ้ในเกมนั้นเนี่ยนะคะจะต้องเป็นคนลงมือทำกับข้าวโดยที่คนชนะในเกมนั้นจะเป็นคนสั่ง
พูดขนาดนี้ผมยังไม่อยากรู้นะว่าโจทย์คืออะไรอยากรู้ว่าเกมคืออะไรดีกว่าครับ
แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเปลี่ยนเกมทุกสัปดาห์เลย
ครับ มา
สัปดาห์นี้เกมของเราจะเป็นเกมไทยคำเนื่องจากเราเป็นคนไทยใช่ไหมเขาก็จะขึ้นเหมือนอีโมคอนขึ้นมาอีโมจิ แล้วเป็นเหมือนสำนวนไทยใครก็ตามที่รู้ว่าสำนวนไทยนั้นคืออะไรให้กดติ๊งติ๊ง
ครับ
เป็นอีกเกมที่ต้องลุ้นกันอีกแล้วล่ะครับ ว่าโจทย์ในวันนี้จะยากหรือง่ายขนาดไหนกัน
พร้อมครับมา มะม่วงหาวมะนาวโห
มะนาวไม่มีน้ำ
ขอโทษนะขอโทษนะ มะนาวไม่มีน้ำนี่สำนวนเหรอเนี่ย
สำนวนไทยมะนาวไม่มีน้ำแปลว่าเป็นคนพูดจาห้วน
แป๊บนึงคือมะนาวไม่มีน้ำนี่คือทั่วไปมากแบบตอนนี้ลูกละ5
โอ้
บาทไม่มีน้ำนี่คือ
เขาถึงเปรียบเปรยคนพูดเป็นคนพูดจาเสียงแข็งเหมือนมะนาวไม่มีน้ำไง
คุณเป็นอาจารย์อ่ะคุณก็ต้องได้ตรงนี้สิ
ไม่เมื่อก่อนเด็กๆอ่ะยังไม่มีอินเทอร์เน็ตก็เลยเปิดสำนวนไทยอ่านเล่นในพจนานุกรม
ตอบไม่ถูกเราต้องไม่ผ่านนะครับคุณเท็ดดี้
ที่สองครับ
โห
แม่สีเรือน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคิดไม่ออกเหมือนกันนะเนี่ยเท็ดดี้เก่งมาก
มันตอนเด็กๆก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะก็เลยเปิดพวกหนังสือพวกนี้
แม่ตอบถูกหน่อยนี่เอาคืนใหญ่เลยนะครับเนี่ยคุณเท็ดดี้
วัดดวงข้อสุดท้ายเริ่ม
เอาล่ะครับมาวัดดวงกันกับข้อสุดท้ายว่าใครจะเป็นผู้ชนะและผู้แพ้ในเกมวันนี้
เกลือกินด่าง ไม่ใช่เหรอ มันจะยากขนาดนี้เกลือกินแย่เหรอ
เกลือ
เกลือหมึก มีเกลือไหมครับ
เกลือปากหนอน
เกลือกินหนอน
เกลือใกล้หนอนเกลืออะไรวะ
กูเกิลได้ไหมครับเกลือหมึกหนอน
เกลือ
เกลือแล้ง
เกลือเป็นหนอน เกลือเป็นหนอน
แม่เก่งจริงๆเลยนะครับเนี่ยตอบถูกเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไปเลยคุณนานาแต่ว่าคุณเท็ดดี้ก็ยังดูอึ้งกับคำตอบอยู่นะครับ
แป๊บนึงนะครับผมว่า เกินไปนะครับการที่เอาเพนกับเป็น มันผิดหลักไวยากรณ์นะผมว่าข้อนี้ฟาว
คิดอยู่ว่าเอ้ยเราคิดผิดหรือคิดถูกแต่ว่าคิดว่าใช่
ต้องใช้แน่ๆโอเค คือเพนนอน
โอเคนะ
ผมแพ้ผมยอม
วันนี้เมนูง่ายๆง่ายจริงๆคือเราเห็นว่า เมนูเนี้ย
เกลือกินด่าง
เราเห็นว่า เนื้อสัตว์ตัวนี้โปรตีนตัวนี้เป็นโปรตีนที่อยู่ติดบ้านคือปลากระป๋อง หลาย <laughs> หลายบ้านเนี่ยจะนิยมมีปลากระป๋องติดบ้านไว้เพราะทำเมนูง่ายๆช่วงนี้เราเห็นคนฮิตแบบทำไข่นุ่มปลากระป๋องทำนั่นทำนี่ปลากระป๋อง
ครับ แล้วเราจะไปทำตามเขาเหรอ
ไม่เราจะเอามาทำลาซานญ่า
เฮ้ย โอ
เราสามารถเสกเมนูหรูพรีเมียมจากปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องได้รอดูพร้อมๆกันค่ะ
้
เมนูในวันนี้ขอเสนอลาซานญ่าปลากระป๋องเคยทานแต่ลาซานญ่าเนื้อลาซานญ่าหมูแต่ว่าวันนี้เรามาแปลกเราจะได้เห็นลาซานญ่าปลากระป๋องกันนะครับชักจะเข้าท่าน่าลิ้มลองแต่ว่าจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรนั้นไปชมกันได้เลยครับ
ลาซานญ่าปลากระป๋องนะครับแหมน่ากินมากๆขั้นตอนการทำ
ปกติลาซานญ่าเนี่ยจะเป็นแป้งพาสต้า
ครับ
แล้วก็ layer ด้วยซอสชีสซอสชีสอย่างเงี้ยสลับกันไปเรื่อยๆโปรตีนก็เป็นโปรตีนที่ชอบอาจจะเป็นผักโขมอาจจะเป็นผักโขมกับไก่อาจจะเป็นแบบเนื้ออาจจะเป็นแบบเบคอนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยแต่ว่าวันนี้สูตรของเราจะแบบง่ายที่สุด
ง่ายๆเลย
ไม่ต้องต้มเส้นก่อนด้วย
เฮ้ยโอ้โหตื่นเต้นน่ะ
สูตรวันนี้ง่ายอยากให้ลองทำกันเลยขั้นตอนแรกนะคะเราจะใช้น้ำมันรำข้าวตรามรกตค่ะ
เอาละฮะกระทะร้อนๆนะครับเมื่อกี้ก็ใส่น้ำมันรำข้าวตรามรกตลงไปเอาละพออุ่นน้ำมันจนได้ที่ยังไงบ้างครับซอสลาซานญ่าของเรา
ง่ายจริงๆแบบใครก็ตามถ้าเกิดไม่ได้ผัดอย่างเราเนี่ยเอาใส่ไมโครเวฟก็ได้
เฮ้ย
จริงเรามีปลากระป๋องนะคะซอสพริกออริกาโนพริกไทยดำแล้วก็ เพิ่มความหวานนิดนึงเท่านั้นเอง
เฮ้ย โอ้โหขยิบตาด้วย
อร่อยด้วย อ่ะร้อนแล้วใส่ปลากระป๋องนะคะลงไป
เหมือนเราผัดเขาก็จะมีความหอมเพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช่แล้วแค่ต้องการกลิ่นหอมๆตอนผัดนิดเดียวซอสพริกนะคะ
นะฮะ อันนี้ก็จะได้รสชาติจัดจ้านแบบไทยๆเลยนะฮะ หวานๆเผ็ดๆเนาะ
ใส่น้ำหวานเข้มข้นกลิ่นดั้งเดิมสูตร2ตราสีสันค่ะ หลังจากใส่น้ำหวานเข้มข้นกลิ่นดั้งเดิมสูตร2ตราสีสันแล้วเนี่ยนะคะผัดให้ส่วนผสมเข้ากันคุณจะเอาตะหลิวยีเขาให้เป็นชิ้นเล็กหน่อยก็ได้
อ๋อได้ครับ ยีเพนชิ้นเล็กๆ
คุณดูแขน
คุณเท็ดดี้เหมือนจะฝังใจนะครับเนี่ย
เอาละครับร้อนๆแบบนี้เลย
จากนั้นใส่ออริกาโนแห้งลงไปนะคะนิดหนึ่ง
น่ากินเลยครับ
และตามด้วยพริกไทยดำบุบค่ะ
โอเคครับผัดจนเข้ากันจากนั้นก็คือพักไว้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะแล้วก็จะเอามา layer กับชั้นลาซานญ่าของเรากัน
ตอนนี้เราก็จะผัดส่วนผสมให้เข้ากันครับเพื่อความหอมหวานของส่วนผสมครับ
ผมจะเหลือแบบเป็นเนื้อปลาชิ้นนิดๆหน่อยนะแบบว่าเวลาเคี้ยวจะได้เจอตัดจะได้เจอ
ได้ค่ะ
โอเคผมขออนุญาตเทลงในอ่างผสมนะโอเคนะครับ ครับน่ากินจริงเชียว ซอสเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบเป็นลาซานญ่ากันนะครับ
แหมถ้าทีวีมีกลิ่นเนี่ยคุณผู้ชมต้องได้กลิ่นหอมของการทำไส้ลาซานญ่าจากปลากระป๋องแน่นอนครับระหว่างนี้เราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาทำแป้งลาซานญ่ากันครับ
เราจะใช้พิมพ์แบบนี้เพราะว่าอบได้ด้วยแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดเรายังไม่ทานใช่ไหมคะพอสุกแล้วเนี่ยเราก็ปิดฝาแล้วก็เข้าช่องแข็ง
ครับ อ๋อ
ถึงเวลาจะกินก็เอาออกมาใส่หม้ออบลมร้อนก็ได้ใส่แบบนี้ก็ได้ก็
ทำขายก็ได้แบบนี้นะอลูมิเนียมฟอยล์คือปกติตัวลาซานญ่าเนี่ยเราจะมีทั้งซอสแดงและซอสขาววันนี้ซอสขาวเราขี้เกียจทำเราก็เลยใช้ความอร่อยเข้าสู้ก็คือมอสซาเรลล่าชีสแทนไปเลย
ใช่ง่ายมาก ใช่ ไม่มี คือเราจะบอกว่าเวลาทำของพวกนี้เป็นความชอบอะ
ความชอบส่วนบุคคล
ใส่ตามชอบได้เลย
ฟู้ดไฟโตศึกครัวเดียวกันในช่วงที่ 2 เรากลับมาทำเมนูลาซานญ่าปลากระป๋องกันนะครับสำหรับไส้ของลาซานญ่านั้นที่ผัดจนเข้าเนื้อหน้าตาน่ารับประทานจริงๆครับเดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ
เราจะใช้พิมพ์แบบนี้
ครับ
เพราะว่าอบได้ด้วย แล้วก็ส่วนตัวเนี่ย ถ้าเกิดเรายังไม่ทานใช่ไหมคะ พอสุกแล้วเนี่ย เราก็ปิดฝา แล้วก็เข้าช่องแข็ง
อ๋อ
ถึงเวลาจะกินก็เอาออกมาใส่หม้ออบลมร้อนก็ได้ ใส่แบบนี้ก็ได้
ทำขายก็ได้แบบนี้นะอลูมิเนียมฟอยล์
ก็ ใช่ง่ายมาก อ่ะ
มีหลายไซส์เลย
โอเค ขั้นตอนแรกเราจะใส่ตัวเท็ดดี้จะใส่เนยก่อนเหรอ
ไหมครับ อ่ะซอสก่อนก็ได้ครับท่าน
ใส่ซอสลงไปช้อนหนึ่ง
โอเคครับ เฮ้ย
ก็เท็ดดี้กังวลน่ะ
นี่นะครับ
เรามาดูกันนะครับว่าเราต้องวางส่วนผสมทั้งหมดกี่ชั้นกัน
พอแล้ว เราแค่ใส่ลงไปให้แป้งของเราเนี่ยนะคะ มีตัวซอสอยู่ข้างล่าง
อืม อ่ะโอเคครับ
ชั้นที่หนึ่ง จากนั้นนี่เป็นแป้งลาซานญ่านะ
อันนี้เราก็ต้องมาตัดให้มันพอดีกับพิมพ์ของเรานะ
ใช่ จากนั้นเราก็จะใส่เท็ดดี้ใส่ซอสได้เลยนานาจะมีเนยลงไปนิดเดียว
ซอสได้เลยนะฮะ
ข้างหนึ่ง รอบนี้ข้างนี้ อีกรอบหนึ่งก็อีกข้างหนึ่ง
จำได้เหรอครับ
ก็เดาเอา
อ่ะโอเคครับมา อ่ะ
อีกช้อนหนึ่ง
อ๋ออีกแป๊บหนึ่งสิ
ใช่
ใจเย็นนะหนู ยังไม่ทันเกลี่ยเลย
ใช่
เอาละครับ
อีกหน่อย
อีกหน่อยนึงนะได้จ้ะ
โอเค จากนั้นเราจะใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไป
อ่ะ คือปกติตัวลาซานญ่าเนี่ยเราจะมีทั้งซอสแดงและซอสขาววันนี้ซอสขาวเราขี้เกียจทำเราก็เลยใช้ความอร่อยเข้าสู้ก็คือมอสซาเรลล่าชีสแทนไปเลย
ใช่ ไม่มี คือเราจะบอกว่าเวลาทำของพวกนี้เป็นความชอบอะ
ความชอบส่วนบุคคล
ใส่ตามชอบได้เลย ชั้นสุดท้ายเราก็เอามือกดเขาหน่อยหนึ่งนะคะ แบบนี้
เฮ้ยนี่ชั้นสุดท้ายแล้วเหรอ
ชั้นสุดท้ายแล้วเท็ดดี้ใส่ให้หมดเลย
ทำตั้งนานนะฮะคุณผู้ชม
เอาอีกแล้วนะ เนี่ยปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องทำลาซานญ่าได้หนึ่งเสิร์ฟ
แต่ถ้าทำยำทำได้2เสิร์ฟนะครับ
เอ๊ะ
นี่ อ่ะโอเคเหลื่อมๆหน่อยนะขอโทษที
อ่ะพยายามเกลี่ยให้ซอสนะคะ ไปอยู่ตรงแป้งให้หมด เพื่อที่ว่าเขาจะได้สุก คือตัวซอสเนี่ยจะเข้าไปทำให้แป้งของเราสุกได้
นุ่มเนาะโอเค
แล้วก็ top ด้วยชีสแบบนี้ จากนั้นเราจะนำเข้าอบ
คุณนานามีเทคนิคก่อนนำลาซานญ่าไปอบมาบอกกันด้วยล่ะครับ
แต่ว่าถ้าเราอบเลยอ่ะเราก็เปิดฝาไว้อ่ะน่าจะไหม้ แนะนำว่าให้เอาอลูมิเนียมฟอยล์อ่ะห่อก่อน แล้วก็อบในหม้อแบบนี้เนี่ยนะคะ 15 นาที เปิดฝาอบอีก 15 นาที ก็จะออกมาสีเหลืองทอง แต่ว่าไฟต่างๆ อุณหภูมิเนี่ยแล้วแต่เตาบ้านของคุณเลยนะ นานาโรยออริกาโน่ไปนิดนึงเพิ่มความหอมตอนอบค่ะ
โอเคสาเหตุที่เราต้องคลุมอย่างนั้นเพราะว่าหนึ่งคือตัวแป้งลาซานญ่าของเรายังไม่สุก
โอเค ใช่แล้ว
แต่ถ้าคุณผู้ชมซื้อแบบรุ่นที่เขาต้องลวกก่อนแบบนั้นเนี่ยก็คือทุกอย่างมันแทบจะสุกมาหมดแล้ว เราก็สามารถเอาแค่เฉพาะด้านบนอย่างเดียวได้
ค่ะ
นะโอเค
เดี๋ยวเราจะปิดฟอยล์ก่อนแต่ว่าก่อนปิดเนี่ยเราก็ต้องเช็ดทำความสะอาด
ครับ ใครทำซอสไม่เข้าใจจริงๆ
สีที่มันเลอะๆอย่างนั้นเนี่ยนะคะ จะทำให้
ไม่
ไหม้ เราก็จะปิดเขาไว้แบบนี้นะคะ
โอเค คือไม่ให้ด้านหน้าเขาโดนความร้อนโดยตรงนะ
ใช่ เราก็จะปิดก่อน
ให้เขาระอุก่อน อบแบบนี้15นาที
ใช่แล้ว
นะครับพอได้ที่ปุ๊บก็นำเอาฟอยล์ออกแล้วก็อบต่ออีก15 นาที
จนกระทั่งหน้าของเราเป็นสีเหลืองทอง
โอเคครับ อ่ะ15นาทีผมตั้ง45เลย ไฟ200อ่ะโอเคอดใจรอสักครู่เดียวนะครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วละครับ หลังจากที่ผัดไส้แล้วเรียงแป้ง ตอนนี้ก็นำไปทำให้สุกด้วยการอบในหม้ออบลมร้อน ช่วงนี้เราก็พักกันสักครู่ และช่วงหน้าเราจะกลับมาจัดจานสำหรับเสิร์ฟกันนะครับ
ผ่านไปประมาณ15นาทีนะครับแหม
หยิบขึ้นมา แล้วเราก็เปิดฟอยล์ออก แล้วก็อบต่อจนกระทั่งลาซานญ่าของเราเป็นสีเหลืองทอง
โอเคตอนนี้คือแบบคาดหวังว่าแบบตัวแป้งสุกแล้ว
ใช่
แล้วก็ชีสเริ่มละลายแต่ว่าหน้ายังไม่ค่อย burn โอ้โหมันร้อนนะ
แล้วเปลี่ยนหน้าที่อีกแล้ว
เปลี่ยนหน้าที่อีกแล้วมันร้อนนะครับเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้ต้องให้ผู้ใหญ่เป็นคนทำ เอาละครับหลังจากที่เปิดฟอยล์แล้วก็อบต่อนะโอ้โหดูหน้าลาซานญ่าของเรา โอ้โหปุดๆเลยอ่ะ
กลับมารับชมกันต่อครับกับ Food fighto ศึกครัวเดียวกันในช่วงที่ 3 กับลาซานญ่าปลากระป๋องของเรา ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟกันแล้วล่ะครับ เรากลับไปดูคุณเท็ดดี้และคุณนานากันดีกว่าครับ ว่าจะจัดเสิร์ฟออกมาหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหนกัน
เอาละครับผ่านไปประมาณ15นาทีนะครับแหม
หยิบขึ้นมาแล้วเราก็เปิดฟอยล์ออกแล้วก็อบต่อจนกระทั่งลาซานญ่าของเราเป็นสีเหลืองทอง
โอเคตอนนี้คือแบบคาดหวังว่าแบบตัวแป้งสุกแล้ว แล้วก็ชีสเริ่มละลายแต่ว่าหน้ายังไม่ค่อย
ใช่
burn
ใช่
ถูกไหมฮะโหมันร้อนนะ เปลี่ยนหน้าที่อีกแล้วมันร้อนนะครับเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้ต้องให้ผู้ใหญ่เป็นคนทำเด็กๆอย่างเรานี่คือแบบเรื่องแบบนี้มันอันตราย
เห็นคุณนานาจริงจังกับเมนูแบบนี้ก็เนียนเลยนะครับเนี่ย
โอเค ฮึบโอ้โหน่ากินมาก
อึ๊บ อ่ะโอเคจากนั้นเดี๋ยวเราจะหยิบอันนี้กลับเข้าไปในหม้อทอดของเราหม้ออบของเรา
ผมว่า ครับ ให้ผมทำให้ผมทำ
อ่ะคุณทำอ่ะ
ให้ผมทำ record นะครับ
อบครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องอบอีกครั้งหนึ่งตามที่คุณนานาบอกเทคนิคเอาไว้นะครับ
ใส่ลงไปนะครับ ใช่ไหมครับอาจารย์
อืม
ไฟแรงได้เลยใช่ไหม
ได้ไฟแรงได้เลยค่ะเราต้องการให้หน้าของเขาเยิ้มสวย
ปึ๊บ โอเคครับ เอาละครับหลังจากที่เปิดฟอยล์แล้วก็อบต่อนะโอ้โหดูหน้าลาซานญ่าของเรา โอ้โหปุดๆเลยอ่ะ ค่อยๆยกขึ้นมานะครับ
จับแน่นๆหนีบแน่นๆโอเค
แน่นๆครับจับแน่นๆครับฮึบ นี่แหละครับเกือบหลุดมือ น่ากินมาก
วางพาสลีย์ไปช่อหนึ่ง
ตักเข้าไปเลย
ปักเข้าไปเลย อ่ะจบ
เรียบร้อยใช่ไหมครับมาเมนูง่ายๆวันนี้นะครับแต่น่ากินมาก ลาซานญ่าปลากระป๋องครับ
ลาซานญ่าปลากระป๋องเสร็จแล้วครับ เมนูสไตล์อิตาลีที่นำมาสร้างสรรค์ผสมผสานเข้ากับของที่ทุกบ้านต้องมีอย่างปลากระป๋อง เพิ่มมูลค่าและยังเพิ่มความอร่อยด้วยมอสซาเรลล่าชีสที่ทำให้ลาซานญ่ามีความอร่อยและกลมกล่อมมากขึ้นทำได้ไม่ยากแถมยังถูกใจกันทั้งครอบครัวอย่างแน่นอนครับ
ลาซานญ่าปลากระป๋องเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมลองเอาสูตรของพวกเราไปทำกันดูนะ
ครับผมเมนูดีๆเมนูอร่อยๆแบบนี้นะครับติดตามชมกันได้นะครับที่รายการ Food fighto ศึกครัวเดียวกันนะฮะทางช่อง Workpoint TV หมายเลข 23 ทุกวันพุธเวลาบ่าย 3 แบบนี้นะครับ
วันนี้นานาเท็ดดี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเมนูลาซานญ่าปลากระป๋อง กับการเพิ่มมูลค่าปลากระป๋องสู่อาหารสไตล์ฝรั่งที่โดนใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่สามารถทำตามกันได้ง่าย ๆ เลยนะครับ
เนื่องจากเราเป็นคนไทยใช่ไหม เขาก็จะขึ้นเหมือนอีโมคอนขึ้นมาอีโมจิ แล้วเป็นเหมือนสำนวนไทยใครก็ตามที่รู้ว่าสำนวนไทยนั้นคืออะไรให้กดติ๊งติ๊ง
ครับ ไก่จิอุ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษแม่จะลองจะลองจะลอง
โอ้เล่นใหญ่เลยโอ้
<laughs>
โอเค
ชอบลืมเปิดไฟ อ่ะโอเค ลาซานญ่านี่ลักษณะคือยังไงเอ่ย
ปกติลาซานญ่าเนี่ยจะเป็นแป้งที่เป็นแป้งพาสต้าตัวหนึ่งใช่ไหมเป็นแป้งเป็นแผ่นแล้วก็จะมีซอสตามชอบแล้วก็เนื้อสัตว์ตามชอบแล้วก็
ครับ อืม
top ด้วยชีส
สลับไปสลับมาอ๋อ
เป็นชั้นๆของพวกเราปะ
ใบเด็ดเหรอฮะ
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ใช่ไหมเราพูดต่อได้ไหมหรือเอาใหม่
เอา
จะบอกคุณผู้ชมว่าปัจจุบันนาซีเลอมักที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยหาอร่อยอร่อยทานยากมากๆเพราะมันกลายเป็นเหมือนตัวแทนของอาหารที่หาทานง่ายราคาไม่แพง
อ่า กลายเป็นกึ่งกึ่งฟาสต์ฟู้ดไปแล้ว
หนึ่งห่อหนึ่งเหรียญก็มีนะหนึ่งเหรียญคือ20 25 บาทอะถูกมากแต่ว่านาซีเลอมักดีๆและพรีเมียมเนี่ยราคาแบบเป็น10
ครับ
10เหรียญเลย
ก็มีเหมือนกัน
ก็มีอยากให้คุณผู้ชมมาดูนาซีเลอมักด้วยกันค่ะวันนี้เป็นสูตรของลูกครึ่งทำ ใส่ใบเตยค่ะ มัดปมก่อนใส่ก็ขยี้นิดนึง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพิ่มกลิ่นบางคนจะนิยมใส่เกลือลงไปนิดนึงอันนี้แล้วแต่สูตรแล้วแต่ความชอบนะคะจากนั้นใส่หม้อหุงข้าวค่ะแล้วก็หุงตามปกติได้เลย
อ๋อ ก็คือกดปึ้งพอเขาเด้งมาอีกทีก็คือข้าวสุกหอมใช้ได้
ใช่แล้วค่ะ
โอเคครับอ่ะระหว่างที่รอข้าวหุงนะครับน้ำพริกของเรา
เราจะมีเหมือนแบบ น้ำพริกเผ็ดๆอ่ะ เอาไว้กิน
รสชาติของเขาคือยังไงนะ
เผ็ดนำแล้วก็แบบมีกลิ่นหอมของกะปิดีๆ
อ่า
แล้วก็มีรสหวานนิดนึงทิ้งท้าย
ทิ้งท้ายๆแบบเพลินๆคลุกข้าว
ๆเปรี้ยวๆหวานๆ
อ่ะ
เผ็ดๆไม่เยอะแต่มันคือเทคนิค
ส่วนผสมดูไม่เยอะ ถูกไหมฮะ เฮ้ย